สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ มาอยู่กับผมไม่เต้จากร้าน munkonggadget กันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเล่นแล้วเล่า กับเดอะเปาที่เดอะเปา ไม่มา <laughs> แต่รอบนี้เดอะเปาบอกแล้วนะครับว่าเขาจะหยุดนะครับผมเลยมารับช่วงต่อแทนซึ่งวันนี้นะครับผมเรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยเน่อกันเลยทีเดียว <laughs> เรามาอยู่กับหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยแล้วก็คือ จะจับนะครับผมสองหูฟังที่เรนจ์ราคาใกล้เคียงกันแล้วก็มาแรงเท่าๆกันเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีนะครับผมนะในเรื่องยอดขายเนี่ยพอๆกันเลยในสองตัวนี้นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับผมเราก็เลยจับ Hakii Time Pro นะครับผมหูควะ <laughs> ว้าย มันเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ <laughs> หูฟังสุดคุ้มนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสออกชั้นหนึ่งก่อนคือคือใส่สองชั้นแล้วได้ยินเสียงตัวเองไม่ค่อยชัดเลยอ่า ดีขึ้นเลยครับทุกคนตอนนี้อ่ะ เราก็เลยจับสุดยอดสองหูฟังนะครับผมนั่นก็คือ Hakii Time Pro สุดยอดหูฟังสุดคุ้มนะครับผมจากที่แบบว่าซื้อวันนี้ใช้ได้ยัน ห้าถึงหก ปีข้างหน้าได้แบบสบายๆ <laughs> กับ เอ จี Cotsubu น้องใหม่มาแรงจากทาง Final Audio นะครับผมหูฟังเสียงดีขนาดกระทัดรัดสวมใส่ง่ายใส่สบายและราคาเนี่ยเป็นมิตรต่อทุกคนมากๆเลยครับสองตัวนี้นะครับผมถ้าให้เปรียบนะมันก็เหมือน Godzilla กับ King Kong อะเนาะมันก็คงจะเป็นอะไรที่เอามาประชันกันแล้วสมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเรื่องราคาความคุ้มค่าเรื่องเสียงนะครับผมและก็ เรื่อง เรียกว่าทุกอย่างเลยแล้วกันนะการออกแบบการดีไซน์เลยนะครับผมนะ มาหากเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาทำการ versus กันเลยเอามาลุยกันเลยดีกว่าว่าสองตัวเนี้ย ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมนะคุณจะเหมาะกับหูฟังตัวไหนมากกว่าบอกกันเลยว่าถ้าหากคุณซื้อสองตัวนี้ไปอ่ะยังไงก็คุ้มครับนะสองตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบว่า มันมันเป็นตัวที่ขายดีอย่างมีเหตุผลแล้วกันนะเพราะมันเป็นมันเป็นตัวที่ดีจริงๆนะครับผมนะขอรับประกันได้เลยตรงนี้นะครับคุณซื้อตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะแต่ หูฟังตัวไหนจะเป็นหูฟังที่แบบว่ามัน potential คุณที่สุดอะแบบว่าคุณได้ใช้งานตัวนั้นมากที่สุดเนี่ยวันนี้เราเลยจะเอามาพูดคุยกันนะครับผมแบบ ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยทีเดียวนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูมุมบนกันเลยเพื่อไม่การเสียเวลามา แหม Truly Wireless <laughs> เต็มจอ มันขาวไปนิดนะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทีมงานปรับแสงให้แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่สักครู่ ท่านผู้ชมคนไหนมีคำถามก็สามารถถามมาได้เลยนะครับในช่วงเวลานี้นะครับเพื่อกำลังตัดสินใจจะซื้อไอ้สองตัวนี้อยู่พอดีนะครับมา เพราะว่าด้วยความที่ว่าเลนส์ราคาเนี่ยมันใกล้กันมากนะครับเลยทำให้ท่านผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ย เกิดการลังเลสักเล็กน้อยนะครับผมนะ อ่ะ เรามาดูที่แพ็กเกจกันก่อนเลยดีกว่านี่สวยงามมากนะครับ นี่ นี่นะครับสวยมากสวยมาก นี่ ต้องขอบอกได้เลยว่าถ้าพูดถึงเรื่องความยาวนานแล้วเนี่ย Hakii อยู่นานกว่านะครับ ส่วน Cotsubu เนี่ยเพิ่งมาแต่จะเรียกอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่า Cotsubu เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกของทาง Final Audio นั่นเองครับ หูฟังที่ เป็นหูฟังที่แบบทำเสียงได้ดีแบรนด์นึงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันรอบนี้เนี่ยสมน้ำสมเนื้อทั้งเรื่องแบรนด์ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมมาเปิดกล่องให้ดูภายในดีกว่าว่าถ้าหากคุณซื้อไปเนี่ย Cotsubu มันจะเป็นยังไงเขาให้อะไรมาบ้างนี่ <coughs> ผมยังไม่ทันพูดเลยนะว่าหูฟังสองประเทศเนี่ยอันนี้นะครับผมเป็นหูฟังจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับส่วนตัว Cotsubu นี่รู้สึกว่าจะมาจากจีนแต่ผมบอกได้เลยว่าเสียงเนี่ยมันดีไม่แพ้กันเลยนะครับนี่ นี่ มา Hakii และนี่ก็คือ Cotsubu นั่นเองครับสวัสดีท่านผู้ชมทั้งสิบสามคนด้วยนะครับหากใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับสองตัวนี้นะครับ มาสองตัวนี้ผมรีวิวเองทั้งคู่ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะใช้เวลากับมันบ่อยสุดแล้ว นี่สวยมากนะครับผมนะกล่องของทาง Hakii เนี่ยตัวหูฟังเขาจะค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวให้ทีมงานปรับให้ดูชัดๆกันอีกรอบอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเอาหูเอาเคสหูฟังออกมาก่อนอย่างแรกเลยที่เราต้องคำนึงในการซื้อหูฟังก็คือของแถมนั่นเองครับอ่า Cotsubu เนี่ยราคาถูกกว่านะครับผมนะของแถมของเขาเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่านะฮะ นี่ก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C รวมไปถึงจุกหูฟังนะครับผมแล้วก็คู่มือ ใช้งานใบประกันอะไรอย่างงี้นะครับผมนะมาตรฐานทั่วไป แต่ทาง Cotsubu เนี่ย <coughs> จะมี กิมมิคที่ตัว Hakii ไม่มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเนี่ยมีจุกหูฟังไซส์ เอส เอส ซึ่งเป็นไซส์เล็กพิเศษเลยฮะใครก็ตามที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบอกได้เลยว่า Cotsubu เนี่ยตอบโจทย์มากครับ อ่าเดี๋ยวเราแกะแกะจุกกันให้ดูเลยดีกว่า ทั้งสองตัวนี้คุณสามารถซื้อจุกนะครับผมจากทางร้านเราได้ถ้าหากว่าใช้เป็นนานๆแล้วแบบเฮ้ยมันแบบมันเก่าหรือแบบมันใส่แล้วมันแบบไม่สบายอะไรเงี้ยคุณสามารถ ซื้อแบบว่าจุกร้านเรามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแยกให้ดูสองฝั่งเลยแล้วกันนะของแถมของสองค่ายนี้ อ่า ของทาง เอ จี ก็อย่างที่บอกไปจะมีจุกหูฟัง ยู เอส บี แล้วก็ การ์ดมาให้นะครับก็จะประมาณนี้ <coughs> ต่อมา Hakii บ้าง ของแถม Hakii มีอะไรบ้างเอ่ย นี่คู่มือที่ <laughs> สวยเท่มากเลยนะครับสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็นี่เลยตัวจุก อ่า ตัวนี้จะไม่มี เอส เอส จะเป็นอ่าตัว L กับ S อย่างเดียวตัว M เนี่ยมันจะใส่อยู่แล้วนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับของแถมเท่ากันโอเคถือว่าเสมอไป <laughs> ถือว่ารอบนี้เสมอไปของทั้งสองค่ายเลย นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของแถมเขาแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เวลาซื้อหูฟังเนี่ยมีเรื่องของแถมเป็นเรื่องที่ convince นะ โล่งใจไปได้เลยเพราะว่าสองตัวนี้ให้มาเท่ากันนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมผมเอาไปวางไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังก็ได้ โอเค ต่อมานะครับ เราจะมาดูในเรื่องของการดีไซน์กันบ้าง ของสองตัวนี้ อ่า Cotsubu เนี่ย เขาขึ้นชื่อในเรื่องอ่าความน่ารักนะครับผมนะ แล้วก็สีสันที่มีให้เลือกมากมาย หากใครก็ตามที่ดูไลฟ์ร้านเราบ่อยๆเนี่ย ด้านหลังคุณจะเห็นเลยครับว่ามี Cotsubu ทุกสีเนี่ยเรียงกันอยู่เลยผมนับได้เลยมี โอ้ มีหิน มีซากุระ มีโอ้สกาย มีครีม มีดำ มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ย เต็มไปหมดเลย <laughs> Cotsubu เต็มไปหมดเลย ในทางกลับกันที่ตัว Hakii Time Pro นะครับผมจะมีสีให้เลือกเพียงแค่สองสีเท่านั้นก็คือสีขาวตัวนี้นะครับผมแล้วก็สีดำนั่นเองมีให้เลือกแค่สองสี ใครก็ตามที่ <coughs> ชอบเลือกแบบหลายๆสีก็ Cotsubu นะครับมีสีให้เลือกเยอะกว่านะเจ็ดสีด้วยกันนะถ้าหากของไม่หมดนะถ้าคุณสั่งตอนของไม่หมดก็จับจัดเต็มกันเลยเจ็ดสีนะครับผมนะและก็เรื่องการออกแบบของตัวเคสมาตัวเคสของตัว Hakii Time Pro เนี่ยจะได้เปรียบ Cotsubu อยู่เรื่องหนึ่งครับ ตรงที่ว่าเขามีปุ่มในการกด pairing มาให้ ตรงนี้ถามว่ามันส่งผลต่อการใช้งานไหมต้องขอบอกได้เลยว่านิดเดียวเลยจริงๆครับ แค่ตัว Hakii เนี่ยเขาจะสะดวกกว่าตรงที่ว่าเวลาคุณจะ pair หูฟังตัวใหม่หรือว่าแบบเอ้ย unpair ตัวเดิมหรืออะไรเงี้ยถ้าหากว่าอยากจะ reset อะไรเงี้ยตัวนี้มันกดตรงนี้ได้เลย แต่ตัว Cotsubu เนี่ยคุณต้องเปิดฝาออกมาแล้วก็กดค้างนะครับผมนะ ก็อาจจะยากกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นจากที่ผมลองใช้งานดู เพราะว่าก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยผมลองฟังลอง pairing ทั้งสองตัวเลย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เพียงแค่ในการ reset เนี่ยตัวนี้จะทำได้ง่ายกว่าแค่นั้นเอง ไฟสถานะเหมือนกันเลยนะครับ มีด้านหน้าอย่างละหนึ่งดวงแค่นั้น <laughs> ดูภายในกันดีกว่า อ่า น่า สวยทั้งคู่บอกเลย สองตัวนี้นี่คือแบบเป็นตัวที่แบบเลือกยากมากเลยนะสำหรับผมแล้วผมแบบถ้าให้เลือกสักตัวนึงนี่ผมแบบตอนแรกผมก็แบบเชียร์ Hakii นะ แต่แบบพอมาฟังแบบตั้งใจฟัง Cotsubu อีกทีหนึ่งแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบโอ้โหปาดเหงื่อเลยแบบเอ้ยมันยากขึ้นเยอะเลยนะครับ มาอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนจะต้อง convince เป็นอันดับหนึ่งรองลงมาเลยก็คือ เรื่องของการสวมใส่นั่นเองนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายแบบตรงไปตรงมาเลยสำหรับทุกท่านที่ต้องการจะซื้อหูฟังสองตัวนี้แล้วยังอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเอาตัวไหนดีนะครับ ถ้าหากว่าคุณซีเรียสเรื่องการสวมใส่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตัด Hakii ออกไปเลยนะครับ Cotsubu ชนะนะครับ เพราะว่า Cotsubu เนี่ยตัวของเขาเนี่ยดีไซน์ของเขาเล็กกว่าเห็นไหมเวลาสวมใส่ของเขาเนี่ยมันจะใส่ได้สบายกว่า ไม่ได้หมายความว่าตัว Hakii Time Pro เนี่ยใส่ไม่สบายหรือ fitting ไม่ดีนะ แต่เพียงแค่ Hakii เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เวลาเขาทำหูฟังมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะชอบทำหูฟังที่แบบสามารถใส่ออกกำลังกายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย fitting ในการใส่ของเขาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะฟิตดีกว่านะครับก็คือแบบแน่นดีกว่า แต่ตัว Cotsubu เนี่ยจะใส่ได้สบายกว่านั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าสำหรับผมนะ มันมีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมนะ แต่ถ้าเราใช้ฟังเพลงจริงๆเนี่ยต้องขอบอกได้เลยว่ามันมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แบบว่า เป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบไปรบกวนเวลาเราใช้งานด้วยแบบว่าเฮ้ยอันไหนมันใส่แล้วแบบมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ <laughs> แต่ถ้าหากว่าคุณซีเรียสเรื่องการใส่สบายจริงๆผมให้ Cotsubu ชนะไปในเรื่องนี้นะครับ นะ โอเค ต่อมานะครับผมนะ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบฟังหูฟัง ทรูไวร์เลส นะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยก็ Cotsubu แต่ถ้าหากว่าแบบชอบแบบมีก้านด้วยนะ แบบจับง่ายอะไรง่ายเงี้ยสวมใส่ง่าย ตัว Hakii เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเขามีก้านมาให้นะครับนี่ อ่าฮะ โอเค ส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับผม Hakii เนี่ยจะหนักกว่านิดนึงนะครับ แต่ผมมองว่ามันมันมันห่างกันไม่เยอะครับ บอกเลยว่าไม่ไม่ส่งผลต่อการใช้งานแน่นอน <coughs> ต่อมา เราจะมาดูเรื่องสเปคกันละนะครับ เราจะมาดูเรื่องสเปคกันเลยดีกว่า เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยซีเรียสแน่นอนเรื่องสเปคนะครับผมนะ โอเค ผมทำเป็นตารางมาก่อนมาไลฟ์เลยนะแบบตั้งใจทำมากนะครับ <laughs> ข้อที่หนึ่งนะครับบลูทูธสองตัวนี้นะครับผมให้บลูทูธ ห้าจุดสอง มาเท่ากันเลยนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยรวดเร็วแบบเท่าๆกันเลยนะ จากที่ลองมาก็คือแบบ ไม่มีสะดุดไม่มีแบบแบบว่างองแงอะไรไม่มีเลย ตัว Codec Support นะครับผมนะ ตัวนี้ Codec Support ของตัว Cotsubu จะรองรับเยอะกว่า เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีตัว เอ เอ ซี เอส บี ซี แล้วก็ Qualcomm เอ พี ที เอ็กซ์ อีกด้วยครับ และตัว Cotsubu เนี่ยเขายังมีชิป Qualcomm คิว ซี สามศูนย์สี่ศูนย์ มาด้วย บ่ะ ฟังดูแล้วแบบ เฮ้ย <laughs> Cotsubu น่าจะชนะนะครับ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมมีอีกข้อหนึ่งที่ตัวนี้ได้เปรียบอยู่นะครับ โอเค ทางตัว Hakii Time Pro นะครับผม ตัว Codec Support เนี่ยเขาจะรับรับแค่ตัว เอ เอ ซี และ เอส บี ซี เท่านั้นนะครับผมนะ ก็สามารถเอาไปใช้พวก การใช้งานร่วมกับตัว iOS ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลยเนาะ ต่อมา ในเรื่องของ Driver นะครับผม Driver เนี่ยทาง Hakii จะให้เยอะกว่าก็คือให้มา สิบมิลลิเมตรนั่นเองครับ ส่วน <coughs> ของทาง Cotsubu เนี่ย เขา น่าจะไม่ได้แจ้งไว้นะครับผมที่ที่ดูแล้วเนี่ยในไกด์ด้านหลังเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ แต่เรื่อง driver เนี่ยเออผมมองอย่างนี้นะท่านท่านลูกค้าว่าใครก็ตามที่อ่าโฟกัสเรื่อง driver ใช่ไหมผมอยากจะขอบอกว่า ตัว driver เนี่ยนะครับผมนะยังไม่สำคัญเท่าการจูนนะครับผมนะถ้าหากว่าแบบหูฟังที่จูนมาดีต่อให้ driver มันเล็กนะอย่างหกมิลลิเมตรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง driver นี่ยังไม่สามารถตัดสินอะไรได้แต่ถ้าหากว่าคุณแบบเอ้ยชอบ driver เยอะๆก็ Hakii จะให้เยอะกว่านั่นเองครับ ต่อมาเรื่องกันน้ำโอ้โหกันน้ำนี่บอกเลยว่าต่างกันนิดเดียวนิดเดียวเลยจริงๆ กันน้ำนะครับผมนะตัว Hakii Time Pro เนี่ยจะกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ในขณะที่ตัว Cotsubu เนี่ยจะสามารถกันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นั่นเองครับ ตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าสเปคเนี่ย Hakii Time Pro เนี่ยเขาให้มาดีกว่านะครับผมนะ แต่ถามถึงเรื่องการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันแค่เลเวลเดียวผมมองว่า มันกันน้ำได้เหมือนกันเพราะว่าจากที่ไปทดสอบมาแล้วเนี่ยก็คือถ้ามีน้ำแบบมากระเซ็นใส่หรือมาหยดใส่หรือแบบว่าโดนน้ำสาดใส่เนี่ยนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่า กันน้ำได้ดีเลยทีเดียวทั้งคู่เลยนะครับ ต่อมาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ <laughs> ต้องให้ Hakii Time Pro ครับเพราะว่า Hakii Time Pro เนี่ยให้แบตเตอรี่มาถึงเจ็ดชั่วโมงกันเลยทีเดียวในขณะที่ Hakii Time Pro เอ้ยในขณะที่ Cotsubu เอ จี เนี่ยให้แบตเตอรี่มาเพียงห้าชั่วโมงเท่านั้นเองครับแต่ มันแลกมากับการที่ว่าเอ้ยหูฟังเขาอะตัวเล็กกว่านะครับก็พอเข้าใจได้นะแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนแบบว่าอยากได้แบตเยอะๆใช้งานนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ คงต้องใช้ Hakii Time Pro เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอึดกว่าแต่ ผมมองเลยนะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอ่ามันไม่มีใครฟังเพลงแบบยิงยาว เจ็ดแปด ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะมันน้อยมากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแบตเตอรี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เนี่ยให้มองที่ตัวเคสนะครับเพราะว่าตัวเคสสองตัวนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานเหมือนกันเลยครับนะ แล้วก็ในเรื่องการชาร์จเนี่ยสองตัวนี้นะครับผมมีช่องเสียบเป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับผมนะ ต้องขอบอกได้เลยว่าสะดวกทั้งคู่แต่ Hakii Time Pro เนี่ยฟีเจอร์เขาเจ๋งกว่านิดนึงตรงที่ว่าเขาเนี่ย จะมีการชาร์จแบบ wireless charge ได้ด้วยนะครับในขณะที่ Cotsubu เนี่ย wireless charge ไม่ได้ <laughs> ก็ Hakii Time Pro อาจจะสะดวกกว่าในเรื่องนี้นะครับผมนะ โอเค <coughs> ต่อมา อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมที่หลายๆท่านเนี่ยต้อง พิจารณาเป็นอีกเหตุผลหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งเลยก็คือไมโครโฟนนั่นเองครับ สองตัวนี้เนี่ยมีไมโครโฟนที่ไม่เหมือนกันตัว Cotsubu เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่ามีกี่ตัวนะครับแต่ของตัว Hakii เนี่ยจะมีแบบจะมีไมโครโฟนทั้งหมดหกตัวด้วยกันและมาพร้อมกับเทคโนโลยี MEMS อีกด้วยครับตัวเทคโนโลยี MEMS เนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เสียงของเราเนี่ยชัดใสมากยิ่งขึ้นเวลาคุยโทรศัพท์ ส่วน Cotsubu เนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับผมนะถึงแม้ว่าตัว Hakii มี MEMS เนี่ยตัว Cotsubu ก็มี MEMS ด้วยและเขายังแถมตัว ซี วี ซี มาให้อีกด้วยครับซึ่งตัว ซี วี ซี เนี่ยคือการตัดเสียงรบกวนเวลาเราคุยโทรศัพท์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าสองตัวเนี้ย กินกันยากมากจริง เพราะว่าจากที่ผมไปลอง test ไมค์มานะ ตัวเนี้ยเวลาเอาไปออกนอกสถานที่อ่ะมันก็เสียงมันก็ชัดใสครับ ถึงแม้จะมีเสียงรบกวนนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องไมค์ถ้าถามจากที่ผมลองไป test มาเองแล้วกันนะ ที่ลองไป test มาเองทั้งสองคลิปเลยนะ ผม เชียร์คะแนนให้ Hakii Time Pro นิดนึงนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่ว่าไมค์เขามี หก ตัวเนี่ย เวลาคุยอ่ะเสียงมันจะค่อนข้างชัดกว่านะครับผมแม่นยำกว่า ส่วนเจ้าตัว Cotsubu เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีไม่แพ้กัน แต่ถ้าถามความชอบของผมเนี่ย ผมขอให้ Hakii Time Pro ในเรื่องไมค์แล้วกันนะ มาต่อมาเรื่องฟีเจอร์นะครับผมนะ ฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ย น่าเศร้านิดหนึ่งตรงที่ว่า Cotsubu เนี่ยไม่มีแบบพวกโหมดนะครับผม โหมดฟีเจอร์อะไรเงี้ยเขาแทบจะไม่ให้มาเลย ในทางกลับกันที่ตัว Hakii Time Pro เนี่ยเขาจะให้มาทั้ง game mode นะครับ ซึ่งไม่ใช่ game mode ธรรมดานะ เป็น game mode low latency โดยที่ game mode low latency ตัวนี้นะครับผมมัน ใช้ในเรื่องของการเล่นเกม ดูหนังนะครับผมที่ทำให้ delay เนี่ยมันต่ำซึ่ง <coughs> ตรงเนี้ย บอกก่อนเลยว่า game mode ของเขานะ มันไม่ได้มีแค่ทำให้ delay ต่ำนะครับ มันยังช่วยทำให้ย่านเสียงเนี่ยเหมาะสำหรับการเล่นเกมอีกด้วย และสำหรับใครก็ตามที่ใช้หูฟัง gaming มาก่อนเนี่ย คุณก็จะมีอ่า experience ในเรื่องการใช้หูฟัง gaming เนาะ อยากจะบอกว่าหูฟัง gaming นะครับผมในเรื่องของการใช้เล่นเกมแล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้ดูหนังได้อีกด้วยนะ เพราะว่าย่านเสียงในเรื่องแบบฝีเท้า เรื่องแบบความกว้างในการได้ยินเสียงปืน หรือว่าการแบบได้ยินเสียงระเบิดหรือ dialogue ตัวละครพูดเนี่ย เกมกับหนังเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าหากว่าคุณใช้เล่นเกมนะครับ หรือดูหนังที่แบบว่าเฮ้ย delay มันจะต้องแบบ ต่ำจริงๆอะ ตัวนี้ตอบโจทย์กว่านะครับ มี game mode low latency มา ซึ่งผมเนี่ยทดสอบกับตัวเองแล้วนะครับผมนะ ดีมากจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอ เขายังมี noise cancelling แล้วก็ transparency mode มาให้อีกด้วยนะครับ ในทางที่กลับกันที่ Cotsubu เนี่ยไม่มี ตรงนี้มาให้ แต่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ยังไม่จบ <laughs> ยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน โอเค อ่าถ้าหากว่าตัว noise cancelling เนี่ยนะครับผมตัว Hakii Time Pro นี่ตัดได้เงียบมากนะครับ เงียบเกินราคาไปเยอะมากนะครับผมเพราะว่าตอนที่อย่างที่ผมบอกไปในคลิปรีวิว ตอนที่ผมเอาไปลองทดสอบถ่ายโฆษณาสั้นเนี่ยคือใส่หูฟัง Hakii อยู่นะ แล้วพยายามคุยกับเพื่อนที่กำลังถ่ายงานกันเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะมันตัดกันเงียบมาก <laughs> จนต้องแบบยอมถอดหูฟังออกมาแล้วแบบมาคุยกันให้จบก่อนแล้วโอเคแล้วใส่ นะครับผมนะ มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ้ย นอกเหนือจากนี้เขามีโหมด transparency มาให้ด้วยก็คือโหมดดูดเสียงจากภายนอกทำให้เราได้ยินเสียงเพื่อนๆนะครับผมหรือเสียงรอบข้างของเรา ก็ทำออกมาได้ดีอย่างที่ผมคิดไว้เช่นเดียวกันเลยนะครับนะ เอาล่ะ ในเรื่องของฟีเจอร์เนี่ยก็ต้องยกให้ Hakii Time Pro นะครับเขาใส่โหมดใส่ลูกเล่นอะไรมาให้เยอะกว่าจริงๆครับผมนะ ตัว Cotsubu สู้อะไรได้บ้างครับ สู้ได้ในเรื่องของ fitting ของเขานั่นเอง เวลาที่ใส่หูฟังเนี่ยตัว Hakii ไม่ใช่ตัว เอ จี Cotsubu เนี่ยมันเป็นตัวที่ต่อให้ไม่มี noise cancelling นะ อันนี้ผม ประสบการณ์ตรงเลยจากการที่ ขโมยกลับไปฟังที่บ้านวันหนึ่งเต็มๆนะครับผมนะ ก็ ผมจะต้องเดินทางในการขึ้นรถไฟซึ่งมีเสียงที่ดังมากนะครับผมไม่ใช่รถไฟ บี ที เอส นะ คือรถไฟแบบฉึกฉักธรรมดานี่แหละ ตัว Cotsubu เนี่ยต่อให้มันไม่มี noise cancelling นะ แค่แบบใส่หูฟังแล้วเปิดเพลงเนี่ยก็ทำให้เสียงรบกวนภายนอกเนี่ยลดลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการใช้งานจริงๆ ถ้าตัดเรื่องไม่ซีเรียสเรื่องแบบ gaming mode เข้ามาหรือว่าเรื่องของตัว ไอตัว transparency หรือ noise cancelling เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วครับ ถือว่าเอาอยู่แน่ๆเลยนะครับนะ เคมาถึงเวลาสำคัญที่สุดแล้วก็คือเรื่องของเสียง <coughs> นะครับ สองตัวนี้ในเรื่องการรีวิวเสียงนี่ยาวมากเลย <laughs> ถ้าให้พูดนี่คงจะยาวกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อเดี๋ยวผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้ฟังแล้วกันแล้วกันเนาะจะได้แบบ qualify ไปเลยว่าคุณชอบแนวไหนประมาณไหนแล้วกันเนาะ สำหรับใครก็ตามที่ฟังเพลงนะครับผมแบบค่อนข้างที่จะจริงจังนิดนึงเนี่ยนะจริงๆแล้วสองตัวนี้ฟังจริงจังได้ทั้งคู่แต่ อยากจะขอบอกว่าเจ้าตัว เอ จี ตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบเสียงเขามากกว่านะครับผมนะ แต่จริงๆชอบทั้งสองตัว <laughs> พูดยากอ่ะคือมันดีทั้งคู่เลยนะครับผมแบบชอบคนละอย่างกันมากกว่า ให้เปรียบเทียบเลยก็คือตัวเนี้ยฟังสนุกนะครับผม color เยอะฟังสนุกฟังมันนะครับผมฟังเข้าใจง่ายแยกแยกเครื่องดนตรีดีเสียงเนี่ยจะค่อนข้างแบบออกแนวแบบสไตล์ อี ดี เอ็ม หน่อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัว เอ จี Cotsubu แล้วเนี่ย เขาจะมีความสุภาพมากกว่านะครับ มีความสุภาพในเรื่องเสียงมากกว่าแล้วก็เสียงที่เขาฟังเนี่ยมันจะ มันจะเพลินอ่ะมันจะไม่แบบโอ้โหมันตุบตับตุบตับอะไรเท่าตัวนี้นะครับเสียงมันจะฟังแล้วมันเพลินแล้วก็ มันรู้สึกไพเราะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราฟังแล้วเนี่ยมัน มันฟังได้นานและไม่ล้าหูนั่นเองครับนะเพราะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้เนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะก็คือตัวเนี้ยเป็น อี ดี เอ็ม ส่วนตัวเนี้ยเป็นดิสโก้นั่นเองครับ เรื่องเสียงเดี๋ยวเรามารีวิวแบบ ตามสคริปต์ที่เราเคยรีวิวไว้ในในคลิปกันเลยเผื่อท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ <coughs> โอเค ตัว Hakii Time Pro เนี่ยครับเบสของเขาเนี่ยจะทรงพลังนะครับผมนะตัวเบสอะปานกลางนะครับผมนะก็ไม่ทับกับย่านเสียงกลางเลยสิ่งที่ผมชอบมากเลยสำหรับเจ้าตัว Hakii Time Pro เนี่ยคือตัวเบสของเขาเนี่ยมันเป็นเบสที่ฟังสนุกมากและมันไม่ไปไปรบกวนย่านอื่นนะครับแบบบางทีแบบถ้าหูฟังบางตัวที่เบสมันนำเนี่ยมันจะไปรบกวนย่านกลางซึ่งมันจะทำให้เสียงเนี่ยไม่เพราะแต่ตัวเนี้ยจัดการมาได้ดีมากนะครับผมนะแรงปะทะเขาก็ทำออกมาได้ดีมากเลยครับ เสียงร้องเนี่ยชัดถ้อยชัดคำนะครับผมมี image ลอยเด่นออกมาด้านหน้าครึ่งก้าวทำให้หลุดจากชิ้นดนตรีรอบข้างเหมาะกับการฟังเสียง vocal ที่โดดเด่นนะครับ ตัวนี้ก็คือ เรียกง่ายๆก็คือมันแยกชิ้นดนตรีได้ค่อนข้างดีมากนะครับ เวลาเราฟังเนี่ยเราจะแยกออกเลยว่าเฮ้ยดนตรีอยู่ทางไหนแล้วแล้วตัวเสียงร้องเนี่ยมันจะโดดเด่นออกมา image ก็คือดีมากสำหรับใครก็ตามที่ชอบฟังเสียงร้องแบบว่า image นะครับผมนะ image ที่มันชัดๆเนี่ยตัวเนี้ยโอเคมากๆเลยนะครับ มันจะเห็นความแตกต่างเลยถ้าหากคุณได้มาลองสองตัวนี้นะ ผมขอแนะนำว่าถ้าซีเรียสเรื่องเสียงนะ มาลองได้นะครับ มาลองที่ร้านเราได้เลย โอเค เสียงสูงของเขาเนี่ยนะครับผมเป็นเสียงสูงที่กำลังดีนะครับผมมีความสดอยู่เล็กน้อยทำให้ฟังสนุกขึ้นนะครับผมนะ และเสียงสูงของเขาเนี่ยไม่ทำให้ล้าหูเลยแม้แต่น้อยครับ สิ่งหนึ่งบอกได้เลยนะครับ ที่สองตัวนี้มีเหมือนกันนั่นคือ ฟังแล้วมันไม่ล้าหูมันไม่แบบมันไม่เสียดหูนะครับผมนะเอาล่ะ อย่างที่พูดไปนะครับ ใครก็ตามที่เข้าใจในเรื่องอ่าการอธิบายย่านเสียงก็คงจะเห็นภาพตัวนี้ก็ฟังสนุกฟังมันนะครับผมนะ ฟัง color เยอะแรงปะทะดี ต่อมา <coughs> น้อง Cotsubu บ้างนะน้อง Cotsubu นะครับผมนะให้เสียงที่มีรายละเอียดสูงมากๆนะตัวเนี้ยเบสเขาจะแน่นนะครับผมนะจะให้เสียงเบสที่แน่นมี Impact ที่แรงแล้วก็ไม่ขุ่น เสียงย่านกลางนั้นจะมีความชัดเจนกำลังดี เสียงร้องเนี่ยสะอาดเปิดเผย ตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันยังไงฮาคินะครับผม image เสียงเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชัดนะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันจะใสนะตรงเนี้ยมันจะเวลาฟังกับเครื่องดนตรีมันอาจจะมีความทุ้มอยู่เล็กน้อยนะครับผมนะเสียงมันจะ image มันจะใหญ่นิดนึงแต่ตัวเนี้ยความชัดความเคลียร์ความใสเวลาเอาไปฟังเพลงพวก audiophile แล้วกันนะเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับฟังเพลงตลาดป๊อป อี ดี เอ็ม ดิสโก้สนุกสนุกอะไรเงี้ยได้ ฟัง audiophile ตัวนี้ฟินกว่านะครับผมนะเวลาเราเอาไปฟังพวกแบบเพลงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยแล้วกันเพราะว่า Final Audio เนี่ยเขาเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะเวลาผมเอาไปจับคู่กับเพลงญี่ปุ่นแบบเก่าๆอย่างเงี้ยโอ้โหเวลาเสียงร้องเขาร้องนะในแบบญี่ปุ่นยุคเก่าๆนะบอกได้เลยว่าเสียงร้องที่ชัดใสแล้วแบบอู้มันแบบมันมันสะอาดสะอ้านมากเลยผมชอบมากเลยเสียงร้องตัวนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าใครก็ตามที่ชื่นชอบการฟังเพลงนะที่เสียงร้องมันชัดเนี่ยตัวนี้เลยตอบโจทย์มากนะครับผมนะส่วนเสียงกีตาร์เนี่ยจะให้รายละเอียดที่ชัดเจนน่าฟังพร้อมกับแยกเครื่องดนตรีได้สมกับที่จูนมาจากทีมงาน Final Audio เลยตัวนี้นะครับเสียงสูงเนี่ยจะมาพร้อมกับความสดใสเสียงนั้นจะไม่จัดจ้านทำให้การฟังเพลงเนี่ยทำได้ดีมากในเพลงตลาดนะครับผมนะโอเคบอกได้เลยว่าสองตัวเนี้ยมันดีทั้งคู่นะครับมันมันแค่ความแตกต่างในเรื่องเสียงเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปนะก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแนวแบบฟังมันๆฟังสนุกนะครับเสียงร้องจะอาจจะมีความ image ที่ใหญ่หน่อยนะครับส่วนตัวเนี้ยจะมีความชัดใสเคลียร์นะครับผมเสียงของเขาเนี่ยจะฟังแล้วแบบเพลิดเพลินนะครับผมนะเพลิดเพลินตอนนี้ฟังสนุกนะครับเอาล่ะพูดถึงความคุ้มค่า ถ้าหลาย ๆ ท่านดูไลฟ์นี้แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ผมขอบอกได้เลยว่า อ่ะปัจจัยแรกเลยที่สำคัญที่สุด หากคุณเป็นคนหูเล็กนะครับผมนะ ใส่แล้วแบบใส่หูฟังแล้วชอบเจ็บหูเนี่ยอย่างผมเนี่ยใส่ in-ear ทีไร <laughs> เจ็บหูทุกทีเลยนะครับ Cotsubu ตอบโจทย์คุณแน่นอนใส่สบายมาก แล้วเรื่อง noise cancelling นี่อ่าบอกได้เลยว่าต่อให้น้องเขาไม่มี noise cancelling นะ แค่ใส่แล้วแบบ มันมันสามารถตัดเสียงออกไปได้เยอะมากแล้วนะครับ เรื่องเสียงฟังเพลิดเพลิน ฟังสนุก ฟังสบายนะครับ ไม่เน้น ฟีเจอร์ ไม่เน้นอะไรเยอะนะครับผมนะ เน้นแบบเอาใช้ฟังเพลงอย่างเดียว ตัวเนี้ยผมอยู่กับมันวันหนึ่งบอกได้เลยว่าถูกใจตัวนี้มากๆนะครับ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อทั้งสองตัว <laughs> ต่อมา Hakii Time Pro ตัวนี้หากคุณนะครับผมเป็นคนที่ซื้อหูฟังแล้วแบบเน้นคุ้มค่าเลยนะ เน้นแบบ คุ้มแบบคุ้มจัดๆเลยแบบเอ้ยต้องแบบมีฟีเจอร์ ต้องมี noise cancelling แบตต้องอึดๆนะครับ ต้อง ต้องแบบ wireless charge ได้นะครับผมการใช้งานต้องง่ายวัสดุต้องแข็งแรงนะครับ แล้วแบบคุณไม่ได้ซีเรียสว่าแบบว่าเฮ้ย ผมต้องฟังเพลงที่แบบโอ้เสียงร้องมันจะต้องชัดใสแบบอู้แบบฟังเพลิดเพลินอะไรเงี้ยแต่ผมชอบแบบมันๆฟังสนุกนะครับผมเอาไปฟังออกกำลังกาย หรืออาจจะแบบเอาไปฟังแบบจริงจังก็ได้ตัวนี้นะครับ ในราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเองนะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่รู้ว่าราคาปัจจุบันมีโปรไหมเดี๋ยวเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเปิดกันดูสดๆตรงนี้เลย แป๊บหนึ่ง เอ จี Cotsubu สองตัวนี้ราคาต่างกันนิดเดียวเลยนะ บอกเลย <laughs> Cotsubu เอ จี และก็ Hakii Time Pro โอเค นะครับ แป๊บหนึ่ง ต้องต้องเช็คเว็บก่อนเผื่อราคาเปลี่ยน <laughs> หากใครก็ตามดูไลน์นี้อยู่แล้วแบบว่าเฮ้ย อยากจะซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะครับโหถ้าหากมันมีโปรมีอะไรมาด้วยนี่ยิ่งดีเลยอ่ะตอนนี้ยังไม่มี <laughs> ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิมนะ แต่ก็ยังขอบอกคำเดิมว่า คุ้มราคาดีครับ เพราะว่าขายแบบโอ้หลายร้อยตัวตัวนี้ขายดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเสียงนะหากคุณแบบเป็นคนแบบ ชอบฟังเสียงแบบโอ้สบายๆตัวนี้เลยนะครับ คุณผู้ชายมันๆนะครับ หรือผู้หญิงก็ได้ฟังมันๆฟังเมทัลฟังแบบอะไรมันๆแบบว่าล็อกมันๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยนะตอบโจทย์มากกว่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เพิ่มเงินมา ประมาณ สองร้อย บาทนะครับผมนะ ก็ได้อะไรมาบ้าง เพิ่มมา สองร้อย คุณก็จะได้แบตเตอรี่ที่อึดขึ้น Wireless Charge แล้วก็ฟีเจอร์สำคัญสำคัญอย่างพวก Gaming Mode Low Latency แล้วก็ตัว Noise Cancelling และ Transparency Mode นะครับ แล้วก็เรื่องของอายุการใช้งานที่บอกได้เลยว่า <laughs> สเปคที่ให้มากับความคุ้มค่าที่แบบว่าแบบใช้ได้ยันอนาคตเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยนะผมก็ ถ้าให้เลือกจริงๆเลยนะ ตัวใดตัวหนึ่งอ่ะผม โอ้ยมันเลือกยากว่ะ <laughs> จะเลือกตัวไหนดีวะมันดีทั้งคู่เลย <coughs> แล้วแต่อารมณ์แล้วกัน <laughs> วันไหนผมอยากฟังอะไรแบบเพลินๆสบายๆอ่ะผมจะหยิบตัวนี้ แต่ถ้าวันไหนที่ผมแบบว่าเฮ้ย ตอนเช้าอ่ะตื่นแล้วแบบต้องแบบ inspire แบบต้องแบบลุยๆมันๆหน่อยผมจะหยิบตัวนี้ไปนะครับนะ แต่ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะลองมาฟังเองขอแบบยอมเลยจริงๆว่าเฮ้ยให้ทุกท่านมาฟังที่ร้านนะครับแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยคุณชอบอะไรมากกว่ากันนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับสองตัวนี้ถ้าให้สู้กันปะทะกันจริงๆนะครับผมนะคงต้องให้กันให้เสมอ <laughs> มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือผมผมก่อนมาไลฟ์ผมไม่ไม่ได้คิดเลยนะว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะให้ใครชนะดีแบบอยากจะมาตัดสินในไลฟ์ว่าเฮ้ยเราเราลองคำนวณดูทุกอย่างละนะ สุดท้ายต้องให้เสมอจริงๆเพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ยต่อให้แบบมันจะแตกต่างกันอะแต่มันก็ดีทั้งคู่แล้วมันดีแบบดีในคนละด้านด้วยนะแต่คือแบบ ในแต่ละหมวดหมู่อย่างเบสเขาก็ทำได้ดีทั้งคู่กลางก็ทำได้ดีทั้งคู่แล้วก็เวทีก็ทำได้ดีทั้งคู่แยกแยกเครื่องดนตรีดีทั้งคู่เลยนะครับผมนะ นะ ตัดสินอีกรอบง่ายๆ หูเล็ก <laughs> คุณผู้หญิงนะครับส่วนใหญ่มันจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่า หรือผู้ชายก็ได้ที่แบบว่าเอ้ยซีเรียสเรื่องแบบการใส่ที่สบายนะครับผมนะตัวนี้ตอบโจทย์ เน้นสเปคมันๆนะครับผมสเปคแบบหนาๆเลยนะครับแบตอึดกว่า แล้วก็ตัวโหมดเยอะกว่า ไมโครโฟนชัดกว่านะครับต้อง Hakii Time Pro นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกๆท่านที่ดูไลฟ์มาถึงตรงนี้นะครับผมจะได้รับข้อมูลอะไรดีๆนะครับผมนะในการตัดสินใจเลือกสองสุดยอดหูฟังตัวนี้นะครับผมซึ่งต้องขอบอกได้เลยว่า โอ้มันเหมือนแชมป์อะแชมป์และนี่ก็เป็นตัวที่จะพยายามมาล้มแชมป์หมูสู้กันแบบดุเดือดมากตอนนี้นะครับก็ไม่ว่าคนจะซื้อตัวไหนผมบอกได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าสองตัวนี้นะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาถึงอาจจะแบบซื้อตัวนี้อาจจะแบบเสียงไม่เหมือนตัวนี้แต่คุณก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันก็ไม่ไม่ได้แบบว่าต่างกันขนาดนั้นมันฟังแล้วแบบเอ้ยมันมันก็ยังเพราะอยู่ดีในแบบของมันนะครับผมนะ บอกได้เลยว่า ต้องมาลองเอง <laughs> สุดท้ายบอกต้องมาลองเองแต่ได้ว่าดูไลน์นี้แล้วตัดสินใจได้แล้วก็จัดได้เลยครับบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆสำหรับวันนี้ผมไมตี้ก็คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีสินค้าอะไรใหม่น่าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยกดไลค์นะครับผมเพจของเราได้นะครับแต่ขอกระซิบนิดนึงว่า เดี๋ยวจะมีของเข้าใหม่ที่เป็นของเซอร์ไพรส์มากๆเลยขอแบบกระซิบไปเลยนะว่าที่อื่นยังไม่มีใครเอามาลงเลยแต่ของเราเนี่ยของมาแล้วแต่น่าเสียดายที่เอามาให้ดูแบบตรงๆเป็นตัวอย่างนี้ไม่ได้ครับยังเอามาไม่ได้ตอนนี้จริงๆนะครับนะ แต่รับรองได้เลยว่าพอมาทุกคนเนี่ยจะ happy มากแล้วบอกว้าวเลยนะครับตัวนี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมทุกท่านขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงมากๆนะครับสวัสดีครับ